สองแกนนำนปชเตรียมมอบข้อมูลตรวจสอบการก่อสร้างอุทยานราชภักดิ์ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบ่ายวันนี้นะครับด้านอดีตสสกทมแนะรัฐบาลเปิดไฟเขียวให้ทุกฝ่ายร่วมตรวจสอบครับ ความคืบหน้าล่าสุดในการตรวจสอบการก่อสร้างอุทยานราชภักดิ์ช่วงบ่ายวันนี้นะครับนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชพร้อมด้วยนายณัฐวุฒิใสยเกื้อเลขาธิการนปช จะนำข้อมูลตรวจสอบการก่อสร้างอุทยานราชภักดิ์ไปมอบให้กับพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่กระทรวงยุติธรรมเพื่อหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมายต่อไป นายวิลาสจันทร์พิทักษ์อดีตสสกทมพรรคประชาธิปัตย์ระบุถึงว่ารัฐบาลไม่ควรขัดขวางกลุ่มต่างๆที่ต้องการเข้าไปตรวจสอบอุทยานราชภักดิ์เพราะยิ่งทำให้สังคมเกิดความสงสัยและกลายเป็นห่วงพันคอรัฐบาลและอุทยานราชภักดิ์ไม่ใช่เขตห่วงห้ามคนไทยทุกคนมีสิทธิ์เข้าไปได้ นายวิลาสระบุอีกว่าคนรับผิดชอบโครงการนี้ควรออกมาแสดงความรับผิดชอบได้แล้วโดยให้องค์กรอิสระมีอำนาจตามกฎหมายเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบทั้งหมดดีกว่าใช้วิธีตรวจสอบกันเองเพราะไม่สามารถตอบคำถามประชาชนได้ นายวิลาสระบุอีกว่าช่วงแรกมีบุคคลพร้อมเป็นพยานให้ข้อมูลในเรื่องดังกล่าวว่ามีการเรียกผลประโยชน์ในขั้นตอนต่างๆของการก่อสร้างอุทยานราชภัฏจริงแต่พอจะนำมาแถลงข่าวบุคคลดังกล่าวกลับถอนตัวเพราะกังวลจะได้รับความเดือดร้อนและไม่อยากมีปัญหากับทหาร นางแชมพาพาเทลผู้อำนวยการสำนักงานภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแปซิฟิก Amnesty International นะครับระบุถึงการควบคุมตัวกลุ่มนักศึกษาที่จะเดินทางไปตรวจสอบการก่อสร้างอุทยานราชภัฏว่าเป็นมาตรการที่รุนแรงและขาดหลักการโดยสิ้นเชิงและเป็นการปิดกั้นสิทธิ์ของผู้แสดงความเห็นต่างอีกทั้งเสี่ยงต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชนครับ